ปัจจุบันนี้กมธ.แก้รัฐธรรมนูญกำลังเผชิญกับการตัดสินใจที่สำคัญที่จะกำหนดว่าสสเสือรอเรือจะมีส่วนร่วมในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะความคิดเห็นต่างกันระหว่างสมาชิกรัฐสภาและเป็นเรื่องที่สำคัญต่อการสถาปนารัฐธรรมนูญของประเทศไทย ความคิดเห็นต่างกันเกี่ยวกับอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญกมธ.แก้รัฐธรรมนูญเห็นว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของปวงชนชาวไทยและต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ ดังนั้นกมธ.ส่วนใหญ่เห็นจำเป็นที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมเลือกองค์กรที่จะทำหน้าที่จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและมีผลกระทบต่อการปกครองของประเทศ แต่ทั้งนี้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยว่ารัฐสภาไม่สามารถให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงได้ซึ่งทำให้กมธ.ส่วนใหญ่เห็นว่าการให้ประชาชนเลือกองค์กรที่ทำหน้าที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาตีความและทำให้กระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ลุล่วง แนวคิดเพื่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กมธ.ส่วนใหญ่เห็นว่าควรให้รัฐสภาทำหน้าที่คัดเลือกองค์กรที่จะทำหน้าที่จัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งอาจจะกำหนดแบ่งกลุ่มให้สมาชิกรัฐสภาตามสัดส่วนเพื่อดำเนินการคัดเลือกองค์กรที่จะทำหน้าที่นี้ สำหรับประเด็นการกำหนดให้องค์กรใดจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็เกิดความคิดเห็นต่างกันเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเห็นควรให้มีกมธ.ร่างรัฐธรรมนูญเพียงองค์กรเดียวที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และรัฐสภาจะรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเพื่อประกอบการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ ฝ่ายที่สองกลับเห็นควรให้มีทั้งสสรและกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญที่จะมีหน้าที่แตกต่างกันกมธ.จะทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่และสสรจะมีหน้าที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนและให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก่อนเสนอให้รัฐสภาพิจารณา กมธ.ได้กำหนดกรอบเวลาพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหากไม่แล้วเสร็จจะขยายเวลาตามความเหมาะสม การตัดสินใจที่สำคัญ นายพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์โฆษกของกมธ.พิจารณาร่างแก้รัฐธรรมนูญรัฐสภากล่าวว่ากมธ.จะนัดประชุมครั้งต่อไปวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาประเด็นเกี่ยวกับองค์กรจัดทำรัฐธรรมนูญและจะต้องตัดสินใจว่าจะให้สสรมีส่วนร่วมในกระบวนการนี้หรือไม่ และหลังจากนั้นก็จะเป็นการพิจารณาเนื้อหาที่ลงรายละเอียดมาตราต่างๆต่อไปโดยกมธ.จะต้องพิจารณาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่จะเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คำถามสำหรับคุณ คุณเห็นว่าการให้ประชาชนมีส่วนร่วมเลือกองค์กรที่จะทำหน้าที่จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ คุณเห็นว่าการเลือกตั้งผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงจะเป็นไปได้หรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการตัดสินใจของกมธ.แก้รัฐธรรมนูญในเรื่องนี้ ชวนคุณและทุกคนมาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นในเรื่องนี้กันเถอะ